สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับจินอีกแล้วนะคะ วันนี้จินจะมารีวิวการกินขนมปังหมดอายุโชว์ค่ะ จินก็ได้ เตรียมไว้นะคะ มีทั้งหมด 3 ถุงด้วยกันนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่หมดอายุแล้วทั้งนั้นนะคะ แล้วก็หมดอายุวันเดียวกันด้วยค่ะทุกคน อันดับแรกเนี่ยจินขอโชว์ให้เห็นก่อนเนาะว่าวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ นี่นะคะทุกคนวันที่ 9 เห็นไหมคะเนี่ย 9 มิถุนายน คือจินได้ยินมานานแล้วนะคะว่าขนมปังที่ฟินแลนด์นะคะ หลังจากที่หมดอายุไปแล้ววัน 2 วัน 3 วันเนี่ยนะคะ ยังสามารถกินได้อยู่ค่ะทุกคน แต่โดยปกติแล้วนะคะ จินถ้าเห็นว่ามันหมดอายุจินจะแบบ โอ้โห crazy มากเลยนะคะ เป็นบ้ากับเรื่องนี้มากเลยนะคะ จะไม่มานั่งกินหรอกค่ะทุกคน จินเอาทิ้งถังขยะไปเลย <laughs> ลองดูสิที่เราเคยได้ยินมานานแล้วนะ ว่าขนมปังที่มันหมดอายุไปแล้วน่ะ สัก 2-3 วันน่ะมันยังกินได้อยู่ ไหนเรามาดูสิมันกินได้จริงไหมนะคะ แล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยเลย และอันนี้นะคะจินยังไม่ได้กินเลยค่ะ นี่ ทุ่มทุนสร้าง <laughs> สร้างหนูนะคะ <laughs> แพงด้วยนะไม่ใช่ถูกๆนะคะทุกคน แล้วดูดิเป็นลาเห็นปะถ้าเป็นลาแบบนี้นะคะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดนะคะ เห็นไหมคะ เห็นลาไหมคะทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นลาแค่ด้านเดียวนะคะ แต่ด้านนี้ไม่เป็น ด้านนี้ไม่เป็น ด้านนี้ไม่เป็น ก็เลยคิดว่าตัดไอ้ที่เป็นลาทิ้ง แล้วก็กินในส่วนอื่นๆแทนใช่ไหมคะ อย่าทำนะคะ ทำไม่ได้ เพราะว่าไอราเนี่ยนะคะ มันจะมีสปอร์ค่ะ สปอร์ของมันถ้าใครนึกภาพไม่ออกลองนึกถึงเกสรดอกไม้นะคะทุกคน มันก็จะลอยออกมานะคะ ลอยลอยออกมานะคะ แล้วมันก็กระจายไปทั่วในถุงแล้วค่ะ ทางที่ดีนะคะ จินจะไม่แกะออกมาให้ทุกคนดูนะคะ ให้ดูนอกถุงนะคะ ทุกคน เนี่ยมันหมดอายุแล้วตั้งแต่วันที่ 6 นะคะ เพราะว่าใช้กล้องหน้ามันก็เลยกลับหัวกลับหางหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถุงนี้นะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ คนมาดูขนมปังอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จินชอบกินมากเลยค่ะทุกคน มันจะมีเหมือนเป็นเม็ดข้าวนะคะอยู่ข้างในด้วย อันนี้ก็หมดอายุวันที่ 6 เหมือนกันค่ะทุกคน นี่นะคะ เพื่อคนดูค่ะ เพื่อคนดู จินทำได้ เพราะว่าจินทำไปทั่วอยู่แล้วค่ะทุกคน <laughs> โอเค ทุกคนถุงนี้นะ ก็หมดอายุวันที่เห็นไหมคะ วันที่ 6 มิถุนายนเหมือนกันค่ะ จริงก็กินไปบ้างแล้วนะคะทุกคนกินตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่หมดอายุนะคะ <laughs> บางทีอะในชีวิตจริงอะจริงก็ซื้อขนมปังมาแล้วก็กินไม่ทันค่ะทุกคน สุดท้ายมันก็หมดอายุแล้วก็ต้องเอาทิ้งถังขยะค่ะ <laughs> กินไม่ทันค่ะทุกคน แต่ก็ต้องเอาทิ้งนะ อย่าไปเสียดายมันนะคะ แต่วันนี้มาทำคอนเทนต์ค่ะ ก็เลยตั้งใจนะ เป็นความตั้งใจนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนนะคะนี่เห็นไหมคะทุกคน ขนมปัง ไอ้ดำๆนี่ไม่ใช่ว่า <laughs> เชื้อรานะ อันเนี้ยที่เห็นเนี่ยเป็นดำๆอ่ะ มันเป็นข้าวค่ะทุกคน จินเชื่อว่าตอนเนี้ยไอ้เจ้าขนมปังอันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มีราชัวร์เลยค่ะ ทางที่ดีนะคะ อย่าไปกินมันนะคะ อย่ากินค่ะ เอาทิ้งถังขยะไปเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ มองไม่เห็นเชื้อราค่ะทุกคน มองไม่เห็นเชื้อรา ไอ้ที่เห็นขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นแป้งของเขานะคะ
Okay.
เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มมีความชื้นแล้วค่ะทุกคน มันมีน้ำหนักที่หนักขึ้น มันเปียกๆอย่ากินนะคะ ไม่ต้องไปเสี่ยง ไม่ต้องไปเสียดาย เอาทิ้งไปเลย เอาทิ้งไป <laughs> ไม่น่าแกะมาตั้งแต่ตอนแรก โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อคนดูค่ะ กินทำได้ ไม่กินนะคะ ยี่ใครจะไปกล้ากิน แต่ยังไม่เห็นว่ามันเป็นเชื้อรานะคะ ยังไม่เห็นด้วยสายตานะคะ แต่ว่าการที่จินได้สัมผัส แล้วก็ได้กลิ่นของขนมปังนะคะ ทำให้รู้ว่าห้ามกินเด็ดขาดค่ะ มันได้หมดอายุแล้วนะคะทุกคน แต่จริงๆก็หมดอายุอยู่แล้วนะ เขาก็บอกอยู่นะคะ ว่าวันสุดท้ายที่ยังสามารถกินได้อยู่ก็คือวันที่ 6 เดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะทุกคน <laughs> โอเค ขนมปังชิ้นสุดท้ายที่จินจะรีวิวในวันนี้นะคะอันนั้นแทนไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีไหม ประเทศไทยมีไหมคะแบบนี้ <laughs> ประเทศไทยก็คงจะมีแหละเนาะแบบนี้นะเห็นไหมคะทุกคน แล้วแบบแข็งโป๊กเลยอะโอ้โห เคาะไปเบาๆเนี่ยยังสะเทือนมันสมองเลยอะ <laughs> ถ้าเกิดแบบทุบแรงปึ้ง ไปหาหมอเย็บหัวค่ะ หัวแตก ใช้มีดแบบนี้ค่ะ เลื่อยเลื่อยขนมปังเลยค่ะ มันตัดง่ายดีนะคะทุกคน โอ้โห มันแข็งมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห <laughs> โอ้ย ทุกคน แต่จินอยากเห็นข้างในมันค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น มันแข็งมากเลยอะ นี่เห็นไหม จินเป็นคนที่แบบ ทำไม่ได้ต้องทำให้มันได้เนาะ แปลกดีเหมือนกัน ดูนะคะทุกคน ข้างในค่ะ จินจะมากินขนมปังหมดอายุก้อนนี้โชว์นะคะทุกคน เพราะว่าจินรู้ว่าขนมปังอันนี้ หมดอายุวันที่ 6 เหมือนกัน แต่ ลามันยังไม่ทันมีนะคะ มันไม่มีลานะ ส่วนมากจินจะเห็นว่าไอ้ขนมปังอันเนี้ยมันแห้งแล้วมันก็แข็งอะค่ะ แต่จริงๆมันก็ไม่ควรกินแล้วแหละ <laughs> นี่หยิบออกมาจากในนี้จริงๆนะ กลิ่นปกติเลยค่ะทุกคน รสชาติก็ปกติอะ ขนมปังหมดอายุค่ะทุกคน รีวิว กินขนมปังหมดอายุโชว์แต่ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ไม่แนะนำ ไม่แนะนำ อย่าไปทำตามนะคะ <laughs> แต่อันนี้คือ จินได้ ดูแล้วละเอียดแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังแบบนี้เลยวันหมดอายุมาแล้ว 2-3 วัน ยังกินได้อยู่ค่ะทุกคน แต่อาจจะแบบเลื่อยลำบากหน่อย เพราะข้างนอกมันเริ่มแข็งแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในมันกินได้อยู่เลยค่ะ เนี่ยข้างในมันยังกินได้อยู่เลยค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ย ขนมปังหมดอายุแล้ว ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เอาทิ้งทั้งขยะไปเลยค่ะทุกคน จินก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขนะคะ โอเคค่ะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนั่นเองนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ จินขอไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้จินด้วยค่ะ กดติดตามนั่นเองนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจินนะคะ จินไม่รู้ว่าจินจะทำคลิปอะไรออกมาเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกดติดตามไว้นะคะ แต่ยังไงก็ช่วยดูด้วยนะคะทุกคน <laughs> ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้จินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย